วันหนึ่งเราต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ไปหมดและข้างหน้าเราคืออะไรถ้าเราไม่ศึกษาไม่เรียนรู้เนี่ยมันจะเคว้งคว้างคือไม่มีสาระนั่นเองไม่มีที่พึ่งดังนะนั้นพระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงพยายามอธิบายให้เราเนี่ยเข้าใจเพื่อให้เรามีที่พึ่งมีสาระมีทรรมอันเป็นเกาะมีที่ยึดเกาะ การการมาเข้าใจธรรมะตรงนี้เป็นจัดเป็นความจําเป็นเลยนะไม่ไม่ใช่เป็นตัวเลือกของชีวิตเป็นความจําเป็นของชีวิตพระศาสดา,า,าจึงบอกว่าเป็นความจําเป็นเร่งด่วนของชีวิตอันดับแรกเลยที่เกิดมาที่ควรจะรู้เพราะว่าเด็กก็ตายได้ทาลกก็ตายได้ไวัยรุ่นผู้ใหญ่ตายได้ทุกขนะดังน,นั้นถ้าเกิดเขาตายไปในขณะที่เขายังไม่รู้อริสัตสีเนี่ย เขาจะต้องท่องเที่ยวอยู่ในสังสารนี้อีกตลอดกาลยาวนาน